ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Dine Together วันนี้มีอัปเดตมาใหม่ อัปเดตเกี่ยวกับ การแข่งของวันจันทร์ แล้วก็ เอาใหม่นะ เริ่มเลย เดี๋ยวนะ เอาตั้งแต่นี่เลยแล้วกันนะ ก็คือคอนเทนต์ จะเริ่มประกาศหัวข้อการแข่งขัน PVP วันจันทร์หน้าเป็นต้นไปนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้เราสามารถ preview wall ได้แล้วก่อนที่จะซื้อได้ สามารถเลือกดูช้อปปิ้งกำแพงก่อนที่เราจะซื้อได้อะไรประมาณนี้ ต่อไปอันนี้เกี่ยวกับการคำนวณพวกค่า beauty อะไรแบบนี้ แล้วก็ โบนัสทิปจะไม่ขึ้นอยู่กับ food serve อีกต่อไป ไม่เกี่ยวกับเมนูอาหารนะว่าจะทำเมนูไหน แล้วก็ ไอเตาอ่ะสามารถหมุนได้4ทิศทางแล้วนะ แล้วต่อไปก็ สามารถปรับแต่งเสียงในเกมได้ โอ้โหโคตรเด็ดแต่ละอย่าง แล้วก็ เพิ่ม Visual Effect อะไรบางอย่างเข้าไป เจ๋งสุดๆแต่ละอัน เรามาดูกันดีกว่า ตึ๊บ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  ตอนนี้การสร้าง เฟอร์นิเจอร์แบบใหม่ของเราจะเปลี่ยนไปนะจ๊ะ ตอนแรกเราจะสร้าง legend ได้ที่ สุ่มอ่ะบางทีก็เป็นร้อย บางทีก็หลักหน่วย บางทีก็หลักสิบ แต่ว่านะ รอบนี้มันจะมี beauty range ให้ ก็คือถ้าเราสร้างได้ common จะ อยู่ในระหว่างนี้ไม่เกินนี้แน่นอนไม่มี1แล้วเว้ย แล้วก็ legend จะไม่มีหลักร้อยแล้ว แปลว่าตอนนี้ถ้าใครมี legend นี่เก็บไว้อาจจะเป็นตำนาน หรือไม่ก็เละ <laughs> หรือไม่ก็แบบ ไม่รู้ว่านั่นแหละ ก็คือเราจะสร้าง legend ได้สูงสุดแค่46หัวใจนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนเดิม วิธีการย่อยเฟอร์นิเจอร์ ก็เราจะได้การ์ดกลับมากับเก็บไว้ PVP ก็ได้ต่อให้หัวใจหมดก็ใช้ PVP ได้นะ โบนัส Beauty อันนี้เหมือนเดิม ก็คือใส่เฟอร์นิเจอร์ 5 ตัวเพิ่มโบนัส 2.5% ใส่ 20 ตัวเพิ่มโบนัส 10% เนี่ยถ้าเกิดเรา หัวใจในร้านเรา 50 ใช่ไหมแล้วเราเก็บเรามีเฟอร์นิเจอร์ตรง land 20 ตัวก็จะเป็น 55 นั่นเอง แล้วค่าโบนัสตรงนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเห็นไหมเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เข้าไปดูในเกมแล้วกันอ่ะ ก็คือตอนนี้มันจะเอาเมนูมาบวกกับ โบนัสทิปแล้ว ตอนนี้ร้านผมมี 300 หัวใจนะ 3.67 ทดไว้ในใจก่อน เอาโน้ต เอา calculator ก็ได้ เรามาดูกันว่ามันจะได้ตามนี้จริงไหม ตึ๊ดตึน ตึนตึนตึน อยากให้ดูสวยงาม ไป มาตอนนี้เราก็ดูดิ เชฟ นี่มันหลับตาใช่ไหมหรือว่าตาหาย หลับตาชิมใช่ไหม คือมีเสียงจี่กระทะแล้วตอนนี้ เราผมจะ เอาเริ่มจากแกงกะหรี่ก่อนแล้วกันนะดูแกงกะหรี่นะ ฟึบเสิร์ฟได้เท่าไหร่56.7นะเมื่อกี้ 56.7 แกงกะหรี่ใช้เท่าไหร่วะดูก่อนนะ แกงกะหรี่ได้ 20แกงกะหรี่ได้20เมื่อกี้ได้ 56.7 ใช่ไหม20บวก5ไม่ใช่ <laughs> ต้องเอา56.7 มาลบ20ได้ 36.7 ค่าหัวใจเรามี300พอดี นี่ไง 36.7 ตรงเป๊ะก็คือ ตอนนี้เมนูไม่ขึ้นไม่ขึ้นอยู่กับอะไรแล้วเนี่ย จึ๊บจึ๊บเห็นไหมเห็นไหม ก็คือเมนูอะไรก็ได้แล้วมันก็ บวกเข้าไปเลยอ่ะ เนี่ยแค่หัวใจเราตามเนี้ยสมมติหัวใจ200ได้สร้างสลัดผักได้5ไหมก็5บวก24เลย ระบบใหม่คำนวณง่ายกว่าเดิมแน่นอน จริง ไม่มีเสียงติ้งติ้งติ้งด้วยเสียงเสิร์ฟดีนปะ ติ้ง ติ้ง เดี๋ยวร้านผมจะมีเฟอร์นิเจอร์พัง จริงดูคราวนี้ hot pot hot pot hot pot ใช้สร้างเท่าไหร่นะ23 300กด 59.7 เฮ้ยละเฟอร์นิเจอร์ลดพอดีเลย 59.7 ลบ23เห็นไหม 36.7 ตอนนี้ค่าหัวใจผมลดเหลือ295แล้ว แป๊บนะเติมเฟอร์นิเจอร์ก่อนมีมาไม่รู้ อ่ะเติมเข้าไป แม่เตรียมพร้อมจริงๆ โคตรพร้อม ก็คือตอนนี้เสิร์ฟเมนูไหนก็ได้โบนัสทิปเท่ากันนะ คำนวณง่ายกว่าเดิมแน่นอน ก็แค่นี้แหละ ส่วนความคุ้มค่าเหรอ50สมมุติถ้าเราเสิร์ฟ เรามีหัวใจแค่50ใช่ไหม เราต้องเสิร์ฟกี่ครั้งถึงจะได้ค่าเพราะว่าย่อยเฟอร์นิเจอร์ตัวนึงเนี่ยคุ้มปะเนี่ย 357 ครั้ง ตอนนี้ผมว่ายังน่าจะคำนวณยากอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยสรุปในรายสัปดาห์แล้วกันนะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมก็เอา AFUSD อ่ะ28 USD เอามาซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำไอ้นี่ ผมจะย่อยเฟอร์นิเจอร์ 5 ตัว เพราะผมได้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกมาแล้วแหละ เนี่ยผมซื้อแบบตัวละ8เลยนะ ตัวละ8อ่ะ เดี๋ยวปิดเกมก่อน เดี๋ยวค่อยมานั่งเสิร์ฟทีหลังไปไหนวะ เสียงดังอ่ะเสิร์ฟ กิ้งกิ้งกิ้งหัวมีเสียงตุ้งติ้งแหมเสียงดีจริงๆ สร้างไป เมนูไหนก็เหมือนกัน สร้างนี้ เอานี้ดีกว่า ชิวอะชิว โอเค ปิดไป อ่ะ ก็อัปเดตก็ประมาณนี้ แล้วสิ่งที่ผมจะทำในคลิปหน้าก็คือ ผมจะเอาเฟอร์นิเจอร์ 5 ตัวที่ซื้อในราคา 8 ได้มา อ่ะ คือผมซื้อมาแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่หมดเนี่ย หนึ่งหนึ่งผมก็ซื้อมาหมดแหละ ซื้อมาเพื่อจะทำเช่นนี้ เฟอร์นิเจอร์ราคาถูกที่สุด เนี่ย ผมไม่สน ตอนแรกผมจะซื้อแบบไม่สนนะ <laughs> ก็แต่ว่ามันบางอันมันมีไง ก็เสียดายไง มันก็ราคา8เท่ากัน ก็เนี่ยก็ซื้อมางั้นนะ 8 ไข่ดาว เราจะมาคำนวณคร่าวๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำในคลิปหน้านะ ไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้มาแค่นี้พอ เจ็บปวดรวดร้าว ทั้งหมด 40 ไข่ดาวเราจะได้ 5 ตัว 5.5 เหรียญทดไว้ในใจ แล้วเราก็จะเอาเฟอร์นิเจอร์ 5 ตัวเนี้ยไปย่อย เราจะได้มา 40 ใบ 40 ใบ แต่ผมจะไม่ใช้ 8 ใบในการสร้างนะ ผมจะใช้ 10 ใบในการสร้าง ก็คือ 10 ใบโอกาสออกขั้นระดับสูงมันเยอะไง มันเยอะกว่า 8 ไง ก็คือสรุปเราจะเหลือแค่เฟอร์นิเจอร์แค่ เราซื้อมา 5 ตัวตัวละ 8 ใช่ไหม เราจะเหลือแค่ 4 ตัว แต่ว่า 4 ตัวเนี้ย มีโอกาสออกมากกว่า rare สูงมาก เนี่ยถ้าเกิดเราได้เนี่ยได้ rare เราจะได้ 14 ขั้นต่ำเลยนะ เราได้ rare ทั้งหมด 14 4 ตัว เพราะว่าเราเอา 5 ตัวมาย่อยเหลือ 4 จะ ถ้าเราใช้ 10 ใบในการรวมไง โอกาสออก rare สูงมาก เราจะเอาขั้นต่ำเลย rare เลย อันนี้ไม่นับขั้นสูงนะ คูณ 4 เข้าไป อ่ะ4ตัวเราจะได้หัวใจทั้งหมดขั้นต่ำที่กากๆเลยนะ56หัวใจ แล้วมีคนเทียบ56หัวใจ กับ F กับค่า DINE ไว้ก็คือ1ต่อ1ใช่ไหม ไม่รู้ว่าในตลาดเขาขายกัน1ต่อ1หรือเปล่านะ อันนี้ขายแพง อันนี้เห็นปะส่วนใหญ่มันจะขายแบบ1ต่อ1เห็นปะ27ก็27อันเนี้ยแพงมาก แต่มันก็อาจจะดีก็ได้ regen สรุปง่ายๆมัน1ต่อ1ใช่ไหมเราก็จะได้กากๆเลยหัวใจเราก็จะได้56 56ไข่ดาว ทึบ54ไหม56เห็นไหม56เราก็จะได้ กำไร ชัดๆเลยนี่ ไม่ได้มโนแน่นอนแต่ว่าผมเนี่ย บอกเลยว่าอย่าหาทำอย่าทำตามนะเดี๋ยวเจ๊งแล้วโทษผมไม่ได้นะ อันนี้เป็นการเกริ่นคร่าวๆ เราจะได้กำไรอยู่ที่2 FUSD นะประมาณ60 บาท เอาละมันจะตามนั้นหรือเปล่าก็เดี๋ยวรับชมคลิปหน้าเลยแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก็รู้กัน เดี๋ยวรู้กันเลยว่าหมูหรือจ่าดูแล้วจำแล้วนำไปใช้เอาไว้เจอกัน See you again next time.